สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนชั้นป .1 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเอ วันนี้ครูเอจะมาสอนในเรื่องของจำนวนนับ 11 ถึง 20 แต่ก่อนอื่นเลย เรามาทบทวนความรู้เดิมของเรากันก่อนนะคะ ในเรื่องของจำนวนนับ 1 ถึง 10 และ 0 เด็กๆยังพอจะจำกันได้ไหมเอ่ย เรามาทบทวนกันเลยดีกว่า
0 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ซึ่งเราสามารถเรียกตัวเลขทั้ง 10 ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และ 0 ว่าเลขโดดนะคะ ต่อไปเด็กๆมาช่วยครูเอนับจำนวนดอกไม้ในสวนกันหน่อยนะคะ ว่ามีดอกไม้จำนวนกี่ดอก มาช่วยกันนับเลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 10 1 จำนวน 12 12 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 11 1 จำนวน 13 13 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 12 1 จำนวน 14 14 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 13 1 จำนวน 15 15 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 14 1 จำนวน 16 16 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 15 1 จำนวน 17 17 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 16 1 จำนวน 18 18 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 17 1 จำนวน 19 19 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 18 1 จำนวน 20 20 เป็นจำนวนที่เพิ่มมาจาก 19 ก็ 1 จำนวน เก่งมากค่ะ ดอกไม้ของเรามีจำนวนกี่ดอกนะคะ 20 ดอก นักเรียนรู้จักจำนวน 10 กันดีแล้วใช่ไหมคะ 10 10 10 จาก 10 เพิ่มขึ้นทีละ 1 ไปเรื่อยๆ อีก 10 จำนวน เราก็จะได้จำนวนใหม่อีก 10 จำนวนแบบนี้เลยค่ะ 10 เพิ่มอีก 1 เป็น 11 10 เพิ่มอีก 2 เป็น 12 10 เพิ่มอีก 3 เป็น 13 10 เพิ่มอีก 4 เป็น 14 10 เพิ่มอีก 5 เป็น 15 10 เพิ่มอีก 6 เป็น 16 10 เพิ่มอีก 7 เป็น 17 10 เพิ่มอีก 8 เป็น 18 10 เพิ่มอีก 9 เป็น 19 10 เพิ่มอีก 10 เป็น 20 นี่คือจำนวนตั้งแต่ 11 ถึง 20 นะคะ
1 สิบกับ1หน่วยคือ11เขียนสัญลักษณ์ได้1 1 1 สิบกับ2หน่วยคือ12เขียนสัญลักษณ์ได้1 2 1 สิบกับ3หน่วยคือ13เขียนสัญลักษณ์ได้1 3 1 สิบกับ4หน่วยคือ14เขียนสัญลักษณ์ได้1 4 1 สิบกับ5หน่วยคือ15เขียนสัญลักษณ์ได้1 5 1 สิบกับ6หน่วยคือ16เขียนสัญลักษณ์ได้1 6 1 สิบกับ7หน่วยคือ17เขียนสัญลักษณ์ได้1 7 1 สิบกับ8หน่วยคือ18เขียนสัญลักษณ์ได้1 8 1 สิบกับ9หน่วยคือ19เขียนสัญลักษณ์ได้1 9 2 สิบกับ0หน่วยคือ20เขียนสัญลักษณ์ได้2 0
เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ รู้จักจำนวนนับ 11 ถึง 20 กันไปแล้ว สนุกไหมคะ กับการเรียนเรื่องจำนวนนับ 11 ถึง 20 หลังจากที่เด็กๆได้ดูคลิปวิดีโอการสอนของครูเอแล้ว เด็กๆอย่าลืมลองคิด ลองฝึกทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย